อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับรายการ Eztrolia นะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มาทำบ้าอะไรแค่จะมา บอกความรู้สึก แล้วก็มาเล่นบวกรีวิวนี่นะครับเป็นโปรแกรม ของ แบบว่าเป็นเกมก็ได้เป็นเกมในเว็บนะฮะเป็นเกมแบบว่าเออเสียง Kamen Rider ของ Mask Rider Ghost อุ้ยชิบหายนะฮะเป็นของ Kamen Rider Ghost ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่ Flash Henshin Kamen Rider Ghost เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ Beta Cram On Credit ซี โอ Asahi Bandai Comics Comic นะฮะโอเคก็เราลองมาเล่นกันนะครับ อ่าอ๋ออันนี้ก็ กันกันเซเบอร์อันนี้ก็เป็นตัวอ่าเดี๋ยวลองดูดินี่ตอนแรกเป็นหน้าอย่างนี้นะฮะ เป็นหน้าแบบ ใครเคยดูเรื่องอะไรวะ ไม่ใช่คุ้นๆอยู่อ่ะน่าจะลองอันนี้นะฮะอันนี้ก็อ่าเราก็เลือก เลือกก่อนอันนี้โอเละนะฮะโอเละดามาชิ มูซาชิดามาชิแล้วก็เอดิสันดามาชิงั้นเราเล่นอันนี้ก่อน แปลงร่างครับ
俺 Let's go!
ไอ้ยา นะฮะก็เดี๋ยวลองเปิดหมวกเปิดหมวก นี่ถอดหมวกเปิดหมวกใส่หมวกเปิด <laughs> สุดยอดเลยมาลองใช้ท่าไม้ตายดูนะฮะว่ามันเป็นยังไง สี่
俺
โอเมนมัมอันนี้ผมใช้แบบชาร์จสี่อันนี่ เออเดี๋ยวลองดู อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
俺 Let's go!
ไม่เป็นไร
Go!
ตัว driver มันก็ถอดได้ชอบชอบชอบ driver มากต่อไป เอามูซาชิ นี่ได้ ไม่ต้องแอคมากแล้วนะ นะฮะ แม่ มาไรเดอร์ซีรีส์นี้ทำให้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือตัวเข็มขัดมันแล้วก็ลูกเล่น กันกันเซเบอร์นี่แยกออกมาก็เป็นอย่างนี้อ้าวเฮ้ยมันแยกได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะนี่อ๋อ คือกดตรงนี้กับกดนี้นะฮะกันกันเซเบอร์ก็มีฤทธิ์ได้เหมือนกัน แล้วก็กดตรง Omega Slash นะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวมาลองดู ไดไคกันของมุซาชินะฮะ
ドライブ。
เงี้ย แล้วก็เดี๋ยวลองโอเมนิมัมนะ เป็นท่าไม้ตายขั้นสุดยอด ไดไคกัน โอเมนิมัม นะ สังเกตถึงความเฟี้ยวของมันแล้วนะฮะ ก็นะ ก็ลองถอดดู อ่า ลองประกอบอันนี้เหมือนเดิม ก็ต่อไปก็
I
มาชิไม่ได้ ต่อไป เอดิสันดามาชิ
エジソン。
สุดยอดมาแบบเงิบๆนะฮะ ก็มาลอง อ่า อันนี้เป็นแบบอะไรวะ อันนี้ของของอันนี้นี่หว่า ก็ลองโอเมนิมัมนะ Omega Stream นี่ของโอเละนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าโหมดปืนมันปรับยังไงนะ โหมดปืนด้านหน้าเหรอ อ๋อ งงตั้งนานนะ Omega Shoot นะฮะ แล้วก็มีแค่นี้เหมือนเป็นพวก ดี เอ็กซ์ ทั่วไปนะฮะ ก็เนี่ย เดี๋ยวมาลอง เอาไม่ใช่ เดี๋ยวลอง Omega Drive กันนะครับ ชอบเสียงมันสุดละของเอดิสันเนี่ย เหมือนไล่มนต์ <laughs> นะ ก็ลอง นี่
エジソンオメガドライブ。
Omega Drive อ่า ก็เดี๋ยวลอง โอเมนิมัม สอง สาม สี่ เงอะทำไมเป็นอย่างนี้ อ๋อ สามรอบ โอเมนิมัม เนี่ย แค่นี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูอีกรอบ
I
ไม่ชี้นะ ฟิชก็เป็นร่างนี้เหมือนเดิมอะ
Let's go!
ครับ go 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 นะก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆก็ว่างมากบอกเลยว่าว่างมากเดี๋ยวก็จะทำต่อไปทำตัดต่ออีกเยอะนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปเล่น L อยู่นะ เบราว์เซอร์ L เปิดไว้อยู่นะฮะก็ยังไงก็ทีนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับใครชอบคลิปไหนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยแหละถ้าเกิดชอบคลิปไหนของผมนะสำหรับวันนี้ไปจริงๆละและไปพร้อมกับ Ghost และบายบายนะครับเอออาริกาโตโกไซมาเซสวัสดีครับ